สวัสดีท่านผู้ฟังที่เข้ามาในรายการแล้วนะคะ วันนี้จะขออนุญาตย้อนกลับไปในยุคสงครามอินโดจีนมีพระเกจิอาจารย์ดังมีอยู่สี่รูปที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธามากมายวัตถุมงคลของท่านนั้นเป็นที่ต้องการอย่างมากเพราะว่าโดดเด่นทางด้านแขวคลาดคงกระพันชาตรีเล่าลือกันปากต่อปากเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าพระเกจิอาจารย์ดังนามเดียวกันนิยมเรียกผูกติดกันว่าจาจงคงอีนะคะท่านผู้ฟังคะขอเรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาแล้วติดตามรับฟังให้จบด้วยแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยถ้าหากว่าท่านยังไม่ได้กดติดตามแล้วมีความสนใจในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะท่านผู้ฟังคะในนามของช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องแอดมินผู้จัดทำรายการขอกราบนมัสการหลวงพ่อทั้งสี่ท่านมาณที่นี้ด้วยความเคารพยิ่งจาจงคงอีเป็นยอดพระเกจิอาจารย์ดังย้อนไปในยุคของสงครามจีนนั้นประกอบไปด้วยหนึ่งพระเกจิเรืองวิทยาแห่งวัดบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีมีนามเดิมว่าจาดวงกำพุทธเกิดเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้าตรงกับวันอังคารเดือนสี่ปีวอกแรมหกค่ำที่บ้านดงน้อยอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีแล้วเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีโดยมีพระครูปราจีนบุรีวัดหลวงปรีชากุลท่านเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์อ้วนวัดบ้านสร้างเป็นพระกรรมวาจารย์และพระอาจารย์หลีวัดบางคางเป็นพระอนุสาวนาจารย์มีโอกาสได้ศึกษาวิชาจากพระเถระที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้นในช่วงที่หลวงพ่อจาดท่านออกธุดงค์อยู่ในป่าอยู่หลายปีได้พบพระเถระมากมายอาทิเช่นหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจังหวัดนครปฐมเป็นต้นเมื่ออายุประมาณสี่สิบปีได้เดินทางไปจำพรรษาที่วัดบางกระเบาอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีสำหรับเนื้อหาที่จะกล่าวถึงก็ขอสรุปโดยดังนี้ก็คือในยุคของสงครามมหาเอเชียบุรพาวัตถุมงคลหลวงพ่อจาดท่านได้มีการจัดสร้างหลายครั้งหลายหนแล้วแต่ว่าครั้งที่ยิ่งใหญ่และสร้างกันเป็นจำนวนมากนั้นเกิดขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม มีพระคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิมีวิทยาคมทั่วประเทศได้จัดสร้างวัตถุมงคลนี้แจกจ่ายเหล่าทหารหาญทั้งหลาย หลวงพ่อได้รับอาราธนาจากจอมพลป.พิบูลสงครามให้ร่วมประกอบพิธีปลุกเสกเครื่องรางของขลังด้วยหลวงพ่อจัดท่านได้สร้างเป็นเหรียญนั่งเต็มองค์ด้านหลังเป็นพระมหาอุดนั่งอยู่กลางดอกบัวมีทั้งเนื้อเงินลงยาและเนื้อทองแดงเกียรติคุณแห่งเหรียญหลวงพ่อจาดประจักษ์เมื่อครั้งที่มีเครื่องบินฝรั่งเศสมาทิ้งระเบิด แต่ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บซึ่งเกิดจากปฏิหาริย์ที่เลื่องลือจนได้รับสมญานามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งภาคตะวันออกดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระภิกษุโดยทั่วไปและเป็นที่เคารพนับถือของพระเถระผู้ใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมเด็จพระสังฆราชแพได้มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สิริอายุได้ แปดสิบห้า ปีนะคะ อันดับต่อไปก็ได้แก่หลวงพ่อจงพุทธสโรแห่งวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นพระเกจิอาจารย์ดังในอดีตช่วงของสงครามอินโดจีนมีนามเดิมว่าจงสำหรับวันเดือนปีเกิดนั้นเนื่องจากว่าเป็นเหตุการณ์ที่ล่วงเลยผ่านพ้นมานานแล้วอีกทั้งการบันทึกก็ไม่ได้มีหลักฐานที่เด่นชัดแต่ว่าระบุไว้พอรู้ความในช่วงที่ว่าเกิดในสมัยของต้นรัชกาลที่ห้าแห่งราชวงศ์จักรีวันพฤหัสเดือนสี่ปีวอกตรงกับวันที่หกเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยสิบห้า ถือว่ากำเนิดในท้องที่ตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครอบครัวนั้นประกอบอาชีพในการทำนาอายุครบอุปสมบทในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า จึงได้บวชที่พระราชสีมาที่วัดหน้าต่างในมีหลวงพ่อสุนเจ้าวัดวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์อินเจ้าวัดวัดหน้าต่างนอกเป็นพระกรรมวาจารย์และพระอาจารย์โพเจ้าวัดวัดหน้าต่างในเป็นพระอนุสาวนาจารย์ต้นภูมิธรรมความรู้อันเกิดจากความวิริยะภาคเพียรทำให้เป็นที่เคารพศรัทธาของญาติโยมทั้งหลายต่อมาเมื่อหลวงพ่ออินได้สิ้นบุญลงทำให้ตำแหน่งเจ้าวัดวัดหน้าต่างนอกว่างลงชาวบ้านต่างเห็นพ้องต้องกันว่าหลวงพ่อจงท่านมีความเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเข้ามารับหน้าที่เป็นเจ้าวัดวัดหน้าต่างนอกด้วยความเป็นพระเถราจารย์ที่มีวิทยาคมแก่งกล้าได้รับการถ่ายทอดวิทยาคมจากหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอและหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานอกจากนี้แล้วท่านยังเป็นสหายธรรมกับหลวงปู่ปานวัดบางนมโคเพราะว่ามีพระอุปัชฌาย์รูปเดียวกันด้วยอย่างไรก็ตามด้วยเวลานั้นยังไม่ได้มีการใช้ชื่อสกุลจึงได้ไม่มีการระบุชื่อนามสกุลเดิมของท่านไว้ด้วยแต่ว่าท่านนั้นมีกิตติศัพท์แพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวางงานปลุกเสกเครื่องวัตถุมงคลในกรุงเทพที่มีการจัดพิธีใหญ่ทุกงานไปหลวงพ่อจงจะต้องได้รับนิมนต์มาร่วมพิธีด้วยทุกครั้งก็ถือว่าเป็นพระเถราจารย์ที่ขาดเสียไม่ได้ด้วยว่ามีคุณธรรมอันสูงส่งครั้นสมเด็จพระสังฆราชแพได้มีการสร้างเครื่องวัตถุมงคลครั้งใดจะต้องมีบัญชาให้นิมนต์มาร่วมปลุกเสกด้วยทุกครั้งขาดเสียไม่ได้เมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ.
สองพันห้าร้อยแปด เวลาตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีมรณภาพด้วยอาการสงบอันดับที่สามของเกจิอาจารย์ดังในสงครามอินโดจีนก็ได้แก่หลวงพ่อคงธรรมโชโตวัดบางกระพ้อมอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามพระเกจิอาจารย์แห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลองเกิดในสกุลจันทร์ประเสริฐเมื่อวันที่สามเมษายนปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดที่ตำบลบางสำโรงอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามอายุครบ ยี่สิบ ปีแล้วเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดเหมืองใหม่เมื่อวันศุกร์ขึ้นหกค่ำเดือนสิงหาคม สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โดยที่มีพระอาจารย์ด้วงท่านเป็นพระอุปัชฌาย์พระอธิการจุ้ยเป็นพระกรรมวาจารย์และพระอธิการทิมวัดเหมืองใหม่เป็นพระอนุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าธรรมโชโตที่แปลว่าผู้รุ่งเรืองในธรรมและได้ศึกษากับพระเถระที่มีชื่อเสียงอาทิเช่นพระอาจารย์ด้วงที่มีความเชี่ยวชาญการลบผงวิเศษได้เล่าเรียนกับหลวงพ่อตาดวัดบางวันทองพระเถระผู้มีวิทยาคมเก่งกล้าโดยเฉพาะวิชานปัตตลอดและได้ศึกษากับหลวงพ่อรุนวัดช้างเผือกผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านพระกรรมฐานในพรรษาที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นั้นชาวบ้านในตำบลบางกระพ้อมได้มาอาราธนาท่านให้เป็นเจ้าวัดวัดบางกระพ้อมด้วยในขณะนั้นตำแหน่งของเจ้าวัดได้ว่างลงซึ่งในเวลานั้นก็ไม่มีสมภารปกครองวัดวัดก็อยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมมาก ด้วยหลวงพ่อท่านนั้นมีฝีมือในการพัฒนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วจึงช่วยฟื้นฟูปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุภายในวัดที่ชำรุดทรุดโทรมและสร้างความเจริญให้แก่วัดสำเร็จรุ่ร่วงในเวลาอันสั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่นั้นได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลบางกระพ้อมและได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ขณะที่หลวงพ่อคงอยู่บนนั่งร้านเพื่อตกแต่งพระโขนงพระพุทธรูปพระประธานองค์ใหม่เมื่อท่านสวมพระเกศพระประธานแล้วเสร็จท่านเกิดอาการหน้ามืดคล้ายกับจะเป็นลมแต่ว่ามีสติดีอยู่เอามือประสานในอิริยาบถนั่งสมาธิจนหมดลมถึงแก่มรณภาพไปนะคะต่อไปเป็นในนามของพระครูวรเวทมุนีหรือว่าหลวงพ่ออีพุทธสโรมีนามเดิมว่าอีทองคำเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่หนึ่งตุลาคมปีพศสองพันสี่ร้อยแปดที่ตำบลสัตหีบกิ่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเมื่ออายุ ยี่สิบห้า ปีนั้นเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดอ่างศิลานอกโดยที่มีพระอาจารย์จันทร์จันทโสเป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าพุทธสโรได้ศึกษาพระธรรมวินัยและศาสนพิธีในสำนักของพระอุปัชฌาย์รวมหกพรรษาต่อมาได้ศึกษาวิปัสสนาธุระในสำนักของพระครูนิโรธาจารย์หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยจังหวัดสมุทรปราการ จนมีความชำนาญในสมาธิวิปัสสนาจึงได้กลับมาจำพรรษาที่วัดอ่างศิลาอีกพรรษาที่สิบเอ็ดและกลับมาเยี่ยมญาติที่วัดสัตหีบในพรรษานั่นเองร่วมมือกับญาติโยมทั้งหลายจัดการย้ายสำนักสงฆ์เดิมที่มีอยู่ที่หัวตลาดมาสร้างใหม่ที่วัดสัตหีบในปัจจุบันนี้และญาติโยมทั้งหลายได้อาราธนาท่านให้ปกครองวัดสัตหีบสืบจนสิ้นอายุขัยของท่านหลวงพ่อเป็นพระเถระที่มีศีลจรวัตรงดงามมีเมตตาธรรมปฏิบัติดีเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมีตำนานเล่าขานว่าเมื่อครั้งสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนั้นกองทัพพันธมิตรได้โจมตีฐานทัพเรือสัตหีบที่อยู่ในน่านน้ำอำเภอสัตหีบแต่ปรากฏว่าลูกระเบิดที่ทิ้งลงมาจากเครื่องบินไม่ลงมาที่พื้นที่ของสัตหีบแม้แต่ลูกเดียวมีผู้เห็นว่าในขณะที่เกิดสงครามมีการทิ้งระเบิดจากเครื่องบินอยู่นั้นหลวงพ่ออีท่านนั่งบำเพ็ญจิตภาวนาอยู่กลางแจ้งได้อธิษฐานจิตทำให้ลูกระเบิดจากเครื่องบินกองทัพพันธมิตรที่โจมตีฐานทัพเรือสัตหีบเที่ยวแล้วเที่ยวเล่าไม่ลงมาในพื้นที่สัตหีบแม้แต่ลูกเดียวประชาชนชาวสัตหีบได้เลื่อมใสศรัทธาแล้วด้านวัตถุมงคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็ได้แก่ปลัดขิกที่มีชื่อในด้านมงคลธรรมาค้าขึ้นมีสองตำราได้เขียนไว้แต่ว่าไม่ตรงกันถ้าหากว่าการรายงานในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องได้ผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะหลวงพ่อท่านได้ละสังขารอย่างสงบสิริอายุได้แปดสิบสองปีในวันที่ ยี่สิบ เดือนกันยายน ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งตรงกับแรมสิบค่ำเดือนสิบปีจอเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษแล้วลูกศิษย์ได้เห็นว่าท่านได้นั่งอยู่นานแล้วได้ประคองร่างท่านลงมาจากนั่งร้านจึงรู้ว่าท่านได้มรณภาพในสภาพของนั่งสมาธิกรรมฐานบางตำราก็แจ้งว่าสิริอายุได้เจ็ดสิบแปดปีพรรษาที่ห้าสิบแปดผิดพลาดพลั้งไปต้องขออภัยมาณที่นี้ทุกท่านด้วยนะคะขอขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสวัสดีค่ะ